อืมให้แม่ตู้
เจ้าในกระตาหาเก็บออกใส่กันโหลดเลย
อ่ะเก็บใส่เจ้า
มันไม่ค่อยสิเก็บหรอก บ่ต้องเอาเมื่อหอรถก็บ่ต้องเก็บออกจากกระสอบเด้อ
อืม
บัดสิเมื่อกัน
อืม
มันสินางยาก
อืม
คอยสิถือเองอัน หน่อยหน่อยซุมนี้นี่
อืม
ถือเอาตัวนี้
อืม หลายขนาดพี่น้อง อันนี้หน่อไม้บง กับหน่อไม้ลายปนกันนี่หน่อไม้ลายกัน
ไป
อันนี้หน่อไม้กระสะ
อืม ข่อยมันบ่ได้ย่านดอกเรื่องถือนี่
ไปพี่น้องโกโฮมเอาไปใส่รถก่อนเนาะเราขี่รถสามล้อมาพี่น้องไป
เอาไปใส่รถไป ไปนะทำมันสิห่มเลย
มาพี่น้องตอนนี้เขาแบกออกมาใส่รถแล้ว ชาวบ้านก็นี่ ได้คนละกระตา
เฮ็ดให้มันเป็นกระโหลงเนาะ
อืม
อันนั้นนะผู้ใดบ่เฮ้ย
น่าเอา
อันก็มีสวนมันไงเลย
อืม
เออนะ